สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกำเนิดอสูรโลหิตจะเป็นสกินใหม่ของตัวโอเมนนะคะ ทุกคนก็จะเป็น White Angst นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะระยะเวลา กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะ จะถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ มีเป็นกรอบโปรไฟล์มาให้ด้วยนะคะ เป็นการันตี สอง สกินใน แปด ครั้งนะคะ เริ่มต้น ห้า คูปองนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ รีวิวกิจกรรมนะคะ แล้วก็บอกราคาคูปองของตัวโอเมนนะคะ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดการเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ คลิปนี้ กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยของสกินตัวโอเมนกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำ
Limited ออกส้มๆเหลืองๆ แล้วมันก็จะมีขอบม่วงๆด้านข้างนี้นะคะ เราคิดว่าราคาเนี่ยไม่น่าแพงมากนะ มั้งตอนแรกคิดว่าเป็นสกินระดับแบบ Miracle Ultimate อะไรประมาณนี้นะคะ ของตัวโอเมนนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากิจกรรมสกินโอเมนกันเลยดีกว่านะคะทุกคน พอเรากดเข้ามาที่หน้าตากิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นการันตีในสี่ครั้งนะคะ เราก็จะเลือกของรางวัลก่อน แต่ถ้า ใครที่ยังไม่มีสกินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปสกินนะคะ แต่เรามีแบบว่า มีสกินเกือบหมดแล้วมันก็เลยมีนะคะ นี่ก็จะเป็นการันตีใน แปด ครั้งอ่ะเดี๋ยวลองกดยืนยันไปนะคะ กดยืนยันไป กำเนิด อุ้ยเราได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดน้อยมากนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมประมาณนี้นะคะ จะมีเป็น ไม่รู้ว่าเป็นอิโมจิหรือกรอบโปรไฟล์นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น มีท่าเต้น มีลูกแก้ว มีคัมภีร์พิเศษนะคะ มี บัตรเปลี่ยนชื่อ อันนี้น่าจะเป็นอิโมจินะคะ แล้วก็หินเลื่อนขั้น butterfly ทุกคนนะคะสามารถอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปสกินคร่าวๆนะ แต่เราคิดว่าคนอื่นน่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเราแหละ ถ้าใครได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวส่วนลดประมาณนี้นะคะ ของรางวัลเข้าในกล่องจดหมายนะคะ กฎกติกาก็จะมี ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสามารถ ดูราคาคูปองได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลองสรุปราคาคูปองให้ท้ายคลิปนะคะว่าถ้ามีส่วนลดกับไม่มีส่วนลดเนี่ยราคาจะอะไรยังไงนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะในการสุ่มสกินโอเมนเราคิดว่าสุ่มครั้งที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ น่าจะออกแล้วนะ ส่วนสำหรับส่วนลดนะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ อ่าหกเอ้ยหนึ่งหกเก้านะคะกับหนึ่งเก้าเก้าเราจะเก็บส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาใช้ในช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่จะเก็บสกินตัวโอเมนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะ ถ้ามันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็เหลือสามคูปองประมาณนี้นะคะ แต่เราคิดว่า ไอ้พวกคูปองน้อยๆเนี่ยตอนที่มันเล่นตรงนี้นะคะ ห้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า เนี่ยยังไม่ต้องใช้ดีกว่าเก็บเอาไว้ใช้สอง สองช่วงสุดท้ายนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะลอง หมุนให้ดูนะ ห้าคูปอง ตำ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 เต็ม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 ได้ยินเรื่องค่านาคอนะคะ เดี๋ยวลองหมุนให้ดูอีก สิบเก้าคูปองนะคะ จะได้อะไร คืออยากได้รูปโปรไฟล์มาก ตันตันได้อีโมจินะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองหมุนอีกยี่สิบเก้าแล้วกัน <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอยากได้จะได้เป็นอะไรนะคะ เต็ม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  อ่าได้ท่าเต้นนะคะ คลิปนี้ก็รีวิวกิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้เราค่อยมา สุ่มเก็บสกินทีหลังนะคะแอร์สำหรับไอ้ส่วนลดนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะ ส่วนลดมันน่าจะสูงสุดประมาณเท่าไหร่วะ น่าจะสักไม่เกิน หกสิบเจ็ดสิบ นะคะ ทุกคนเราก็ไม่เคยเห็นคนได้เกินนี้เลย แต่ส่วนลดเราได้น้อยมากน้อยจริงๆอ่ะกะแบบว่าไม่มีให้ลุ้นเลย เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคาคูปองกันเลยดีกว่านะคะทุกคน สำหรับราคาคูปองนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่า ตอนเรารวมราคาเนี่ยก็รู้สึกว่าอึ้งเหมือนกันไม่คิดว่าราคาจะ แรงขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่อ้างอิงมาจากส่วนลดกลางๆแล้วกันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คิดมาแล้วนะคะ ราคาที่ รวมส่วนลดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ้ย เจ็ด เจ็ดเจ็ดสองนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คูปองนะคะ ซึ่งสกินนะคะ เราก็จะได้ไปประมาณ สาม สกินนะคะ ก็จะมีสกินที่เราเลือกเนี่ย สอง สกินนะคะ แล้วก็จะเป็นสกินโอเมนอีก หนึ่ง สกินนะคะ ทุกคนในราคา เจ็ดเจ็ดสองนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คูปองนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตอนเห็นราคาก็คือตายแน่ ตายแน่ ไม่ ไม่อยากสุ่มแล้วอะ ราคาแอบแบบว่า แอบแรงนะคะ ทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยมีโอกาสมาเก็บนะ เรารู้สึกว่า มาถึงต้นเดือนเลยประมาณกี่อาทิตย์ว่า วันนี้วันที่สิบ สิบ สิบแปดป่ะ ทุกคนประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กว่าวันนะ ยังมีแบบว่ามีเวลาให้เก็บเงินไหม อันนี้ก็จะเป็น ของขวัญนะคะ เอ้ยมีหมดแล้วนะ ได้เป็นคัมภีร์มาแทนนะคะ แล้วก็ได้รับทั้งหมดไป ได้เป็นอิโมจิได้ถาวรเลยนะ แล้วก็จะมีเป็น อิโมจิได้เวลาออกล่าประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มาซื้อสกินให้ดูนะคะ เพราะว่า ไม่มีเงินแล้วนะคะทุกคน ไปละบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะ